จ้า สวัสดีเอฟซี มื้อนี้กะย่าสิมาปล่อยคลิปเลขนอยบวกลาวคือเก่าเนาะค่ะ มื้อวานกะน่าจะโชคดีไป มื้อนี้ย่าก็ขอให้เฮงให้ปังคือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าเอฟซีลูกหลานที่โอนปัจจัยมาเมื่อวาน <coughs> มื้อนี้วันที่ 6 เนาะจ้ะ มีพ่อสมบูรณ์ 100 บาท และก็คุณจิตรา 307 บาท และลูกน้ำฝน 250 จ้ะ แล้วก็ลูกคนหนึ่งนั้นก็ 200 แล้วก็มีลูก ย่าก็จำชื่อไม่ได้ ก็ 500 บาท รวมเบ็ดเสร็จก็ได้ 1,407 บาทค่ะ ได้ 1,407 บาท ในเมื่อวันที่ 6 วันนี้จ้ะ รวมเบ็ดเสร็จ เดี๋ยวนี้ก็ได้เงินจำนวน 3,970 บาทจ้ะ วันนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนจ้ะ เพราะว่าย่าก็สิได้ดำเนินการทางองค์ปู่ สิเฮ็ดศาลให้แล้วก่อนดอกไม้สวรรค์รัฐบาลไทย แต่ย่าก็ขอองค์ปู่ธนามูล ขอให้เลขนอยบวกลาว มื้อนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังแตกสามโตเด้อปู่เด้อ ประทานพรให้ลูกให้หลาน ผู้ข้าขอองค์ปู่ผู้ตาทิพย์หูทิพย์ให้ลูกให้หลานเพิ่นมีโชคมีหมานจ้า คันสิมาตัวใดก็ขอให้มาเปิดทิพย์เปิดทางให้ลูกให้หลานจ้ะ เอา เอฟซีมองเห็นตัวเลขในอันนี้ของปู่บ่น้อจ้ะ แต่ย่าก็เห็นอยู่ ก็ขอให้เอฟซีหลายๆคนที่กดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของย่ามาตลอดจ้ะ บัดนี้ย่าก็สิได้มาเฮ็ดหลังคา ไปสั่งเหล็กสั่งหยังแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้เอามาจ้ะ มื้อนี้ก็ขอให้เฮงให้ปังให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนคือเก่าเด้อจ้ะ ย่าก็บ่ได้สนับสนุนการพนันทุกประเภท แต่เป็นเพียงแนวทาง ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านจ้ะ ก็ขอให้เอฟซีหลายๆคนที่ติดตามช่องของย่ามาตลอดเนาะจ้ะ เอา เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งจ้ะ มื้อนี้บ่ให้พลาดเลยค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ย่าปล่อยเลขหลายอยู่ แต่ว่า ซื้อไม่กลับก็โดนจ้ะ เพราะว่าย่ามานั่งสมาธิขอองค์ปู่ธนามูลให้โชคดี แต่มื้อนี้ย่ามักไปที่ 970 แล้วก็ 379 เลขสามโตจ้ะ ที่ย่าชอบ ย่าก็เฮ็ดเครื่องหมายหนังสือสี ที่ขีดสีให้เบิ่งค่ะ เอา ย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ก็ถือว่าให้โชคให้หมานสุผู้สุคน ลูกหลานที่โอนปัจจัยมาร่วมสร้างในครั้งนี้ แต่ย่าก็ขอบอกลูกหลานนำเด้อว่า ผู้ใดที่ว่าชักชวนว่าให้มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กับย่า ถ้าบ่มีหมายเลขบัญชี ชื่อนางดำ สงพิมพ์ ห้ามโอนเด็ดขาดจ้ะ เพราะว่ามันบ่ได้มาสร้างมาเฮ็ด บ่ได้ฮอดมือของย่าจ้ะ อันนี้ย่าก็ขอฝากฝังเอฟซีหลายๆ คนที่ติดตามช่องของย่าเด้อจ้าเด้อ จ้า เอา ก็ขอให้โชคให้หมานสุผู้สุคนจ้ะ มื้อนี้